ห้ามเดินขึ้น ทุกคนคะถึงจุดตรงนี้เราจะต้องถอดรองเท้าแล้วก็ถือแล้วก็เดินเข้าไป เพราะว่าจะเข้าไปที่ถ้ำหลวงปู่วังใช่ไหม ต่อจากถ้ำหลวงปู่วังก็จะเป็นเศียรนาคาเศียรที่หนึ่งเนาะ
จุดตรงนี้แหละค่ะที่เราถอดรองเท้าเข้ามา ตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นถ้ำหลวงปู่วังนะคะ ซึ่งท่านมานั่งกรรมฐานอยู่ตรงนี้ค่ะ หลวงปู่วังทิติสาโล คือท่านเป็นพระป่านักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เป็นศิษย์ของหลวงปู่เสากันตสีโล ที่มีความเคร่งครัดในพระธรรมวินัยเป็นอย่างมากเลยค่ะทุกคน ซึ่งถ้ำตรงนี้ค่ะ ณ ตรงจุดตรงนี้เลยค่ะ ที่เรากำลังขอพรอยู่นี้ จุดตรงนี้ค่ะ อย่าเอาเงินหรือว่าอะไรไปใส่ในปากของพญานาคนะคะ คือจะเห็นว่าหลายๆคนก่อนหน้านี้ถ่ายรูปออกมาก็จะมีแบบเงินอยู่ที่ปากของท่านใช่ไหมคะ แต่ณตอนนี้ค่ะ คือเกรงว่าจะเกิดการชำรุดเสียหาย ก็เลยมีถาดนะคะ มาวางไว้ แล้วก็ให้เราเอาเงินเอา กระเป๋าสตางค์ของเรานะคะ ใส่เข้าไปตรงถาดแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานณตรงจุดตรงนี้แหละค่ะทุกคน ซึ่งมีคำกล่าวอะไรต่างๆอยู่ตรงข้างๆและหรือว่าหลายๆคนอาจจะปริ้นไปก็ได้นะคะ จะได้สะดวกแล้วก็รวดเร็ว คือบริเวณตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า คือว่ากันว่าตรงนี้ไม่ได้มีใครปัดกวาดเช็ดถูนะคะ แต่แปลกอย่างหนึ่งคือไม่มีใบไม้เลย แล้วแบบสะอาดดีมาก ทั้งๆที่เนี่ยค่ะ บริเวณข้างๆ คือจริงๆแล้วอ่ะจะเป็นต้นไม้นะคะ คือ จริงๆอ่ะควรที่จะมีใบไม้อ่ะหล่นลงมา เออ ควรที่จะมีใบไม้แบบปลิวเข้ามาบ้าง แต่นี่ไม่มีเลย คือสะอาดมากทุกคน ข้างๆกันนะคะ ก็จะมีจุดเป็นคาถาแก้วสารพัดนึกค่ะทุกคน และขอบอกไว้เลยนะคะ ว่าจุดตรงนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นจุดคือจุดสำคัญเลยที่เราจะต้องแบบต้องมาไหว้อะค่ะทุกคน จุดนี้อยู่ข้างๆกับเศียรพญานาคเศียรที่หนึ่งนะคะ ที่เราค้นพบ ไม่ใช่เราค้นพบ ที่เจ้าหน้าที่มีการค้นพบนะคะ คืออยู่ข้างๆกันเลย ก็ไหว้ต่อๆไล่กันมา ต่อไปเราจะไปที่เศียรที่หนึ่งกันค่ะ
ออกจากตรงถ้ำหลวงปู่วังมานะคะ ตอนนี้เราถึงเศียรพญานาคอีกเศียรหนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ขอพรกันตรงนี้นะคะ
เนี่ยค่ะทุกคนจุดตรงนี้เป็นจุดเศียรที่หนึ่งนะคะ คือเป็นจุดที่ค้นพบเศียรที่หนึ่งนั่นเองค่ะทุกคนอยู่ใกล้ๆกับถ้ำหลวงปู่วังค่ะเนี่ยด้านหลังก็คือเป็นถ้ำหลวงปู่วังนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่ท่านมาวิปัสสนาอยู่ใช่ไหมคะทุกคน จุดตรงนี้ค่ะเป็นอีกจุดสำคัญเลยที่จะต้องมาไหว้ค่ะทุกคน เป็นเศียรที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยค่ะ เราไหว้อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วน้องไกด์ก็บอกว่าพี่ขยับมาไหว้อีกที่หนึ่งใกล้ๆกัน ก็คือเป็นเศียรนี้แหละค่ะ แต่ว่าตรงนั้นเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าไปกระซิบท่านนิดนึงข้างๆหูนะคะ แล้วก็เป็นการขยับออกจากจุดตรงนี้เพื่อให้คนอื่นนะคะ ได้เข้ามาไหว้บ้าง เพราะว่าจุดตรงนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นจุดไฮไลท์เลยที่จะต้องมาไหว้จริงๆ คือจุดตรงนี้เหมือนมากทุกคน อยากจะให้ลองไปนะคะ คือถ้าไปอ่ะสองจุดเนี้ยคือห้ามพลาดเลยนะคะ โอเค ไปต่อเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ ไหว้ครบทุกจุดแล้วนะคะ ที่เราอยากไปทั้ง ตรง
ถ้ำหลวงปู่วัง
ถ้ำถ้ำถ้ำหลวงปู่วังที่เราแบบเข้าแถวกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือจุดสำคัญเลยก็คือเศียรที่หนึ่งเนาะเมื่อกี้ ที่เราได้ไหว้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะที่หนึ่ง
ตอนนี้เราก็กำลังจะ ลงแล้ว ตอนนี้สิบโมงห้านาที ถือว่าทำเวลาได้ดีเนาะน้องแบมถือว่าทำเวลาทำเวลาได้ดีไหมโอ้ลิ้นเริ่มพันกันแล้ว
ค่ะ นี่
คือ
แต่ว่าได้เวลามาตรฐานเลย
เออ ถือว่าโอเคมากเลย
คุณต้องลองมาดูเอง
ใช่ คือแบบ คือตอนแรกๆเหมือนจะไม่ไหวเลยเนาะ
แต่ดีอยู่ที่มาถึงก็นอนไม่หลับ
แต่พอแบบ คือนอนไม่หลับเลยเมื่อคืน แต่พอแบบขึ้นมาแล้วรู้สึกแบบ รู้สึกโอเคอะ คือสมกับการรอคอยมาก หวังว่าพวกเราจะได้ขึ้นมาอีกใช่ไหมปุ๋ย ใช่ ถ้ามีโอกาสจะพยายาม ขอให้พรที่ขอสำเร็จ
ทางขวาค่ะพี่ทางซ้ายจะเป็นทางเชื่อม
โอ้ยระวังระวังระวัง
เกือบแล้วไงเกือบแล้วหนึ่ง พัดบังอะมองไม่เห็น
เป็นทางที่ชันที่สุดหรือเปล่า
ในที่สุดเลยแหละ
<laughs>
ต้องใจเย็นนะ ต้องแอร์
ช่องตรงนี้คือเป็นช่องที่ต้องแบบสลับกันอะ
มันเป็นช่องลม ใช่ค่ะช่องแอร์นะคะ
ระวังลื่นด้วยนะ
ต้องเกาะ เกาะชอบ
ต้องแบบเกาะขอบ
ระวังระวังลื่น
จับตรงปมอะค่ะ
นี่ระวังนะ
เออ
เพราะพื้นรองเท้าอ่ะ
<laughs>
จับดีๆไม่ซ้ำแฮมคือซ้ำแรกไม่ใช่เหรอ
ใช่
สูงมาก
เวลา
จิบแฟแลภู
ขึ้นลง
อะไรนะ
จิบแฟ
สี่ชั่วโมงครึ่ง
โอ้
ขึ้นลง แบบไม่ค่อยพัก
อะไรอุดร
ได้อยู่ อืมทาง
สายมามันฝุ่นเยอะเพราะว่าคนมันเยอะ
เออ
แนะนำให้มาตอนเช้าสักหกโมงขึ้นสักหกโมงนี่พอดี
ใช่
ตอนเช้าดีค่ะแล้วก็มันก็อยู่ที่ร่างกายด้วย
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราจะทางลงแล้ว ขอบคุณน้องแบมก่อนทุกคน นี่ ไกด์ของเรานะคะ คือแบบ แนะนำดีมาก แบบทางตรงนี้สำหรับตรงนั้นตรงนี้ แนะนำดีมากเลยนะคะ คือถ้าแบบรอบหน้าถ้าพี่มาได้มาอีก พี่ก็จะโทรหาน้องแบมนี่แหละ
ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป ไปแล้วนะคะ